ในโลกที่ปีศาจและความมืดมิดยังคงเดินเคียงข้างมนุษย์ มีตระกูลหนึ่งที่แบกรับหน้าที่อันหนักหนาสาหัส ตระกูลที่ไม่เคยหลบหนีชะตากรรม ไม่เคยหันหลังให้ความตาย และพร้อมลุกขึ้นเผชิญหน้ากับจอมปีศาจทุกครั้งที่มันฟื้นคืนชีพขึ้นมา นี่คือตำนานของตระกูล Belmont นักล่าแวมไพร์จากซีรีส์เกม Castlevania ต้นกำเนิดของตระกูล Belmont ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ สิบเอ็ด เมื่อชายหนุ่มนามว่า Leon Belmont อัศวินผู้สูงศักดิ์แห่งโรมัน ผู้ซื่อสัตย์ต่อศาสนา และเชื่อมั่นในความยุติธรรมเหนือสิ่งอื่นใด เขามีหญิงคนรักและวาดฝันถึงชีวิตเรียบง่ายหลังสงคราม แต่โชคชะตากลับเล่นตลก ว่าที่เจ้าสาวของเขาถูกลักพาตัวไป โดยเพื่อนรักมาเทียส ทอนควิส ชายผู้สิ้นศรัทธาในพระเจ้า และตัดสินใจหันหลังให้โลกมนุษย์ เขาคือผู้วางหมากทั้งหมดเพื่อบีบให้ลีออนเข้าสู่เส้นทางแห่งนักล่า ลีออนไม่มีทางเลือก เขาเดินทางเข้าสู่ปราสาทปีศาจเพื่อช่วยหญิงคนรัก และในปราสาทแห่งนั้น เขาได้พบกับรีนาโด กันดอฟฟี่ ชายลึกลับผู้มอบแส้ศักดิ์สิทธิ์ให้กับลีออน แส้เส้นนั้นมีนามว่าแวมไพร์คิลเลอร์ อาวุธเพียงหนึ่งเดียวในโลกที่สามารถปลิดชีพสิ่งมีชีวิตอมตะอย่างแดรคิวล่าได้ แต่มันไม่ใช่เพียงแค่อาวุธ แต่มันคือคำสาปที่จะพันธนาการสายเลือดของ Belmont ไปตลอดกาล แม้ลีออนจะช่วยคนรักไม่สำเร็จ แต่เขาก็ได้สังหารแวมไพร์องค์แรกและประกาศสงครามกับความมืด จากวันนั้นตระกูล Belmont จึงถือกำเนิดในฐานะนักล่าแห่งสายเลือด ตระกูลที่ถูกลิขิตให้ต่อสู้กับแวมไพร์ ปีศาจและเงามืดไปชั่วนิรันดร์ หลายร้อยปีต่อมาศึกครั้งใหญ่ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง แดรคิวล่าฟื้นคืนชีพครอบงำยุโรปด้วยความตาย คำสาปร้าย และในครั้งนี้เป็นหน้าที่ของ Trevor Belmont ผู้สืบสายเลือดจากลีออนโดยตรง เทรเวอร์ไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพัง เขาร่วมมือกับพวกพ้องทั้งไซฟาเบนาเดสจอมเวทสาว แกรนไดนาสตี้จอมโจรนักปีนกำแพง และที่สำคัญอลูคาร์ดบุตรชายของแดรคิวล่าเอง ศึกครั้งนั้นกลายเป็นตำนานเพราะมันคือครั้งแรกที่มนุษย์และลูกชายของแดรคิวล่าร่วมมือกันเพื่อหยุดยั้งความชั่วร้าย จากเทรเวอร์สู่ Simon Belmont ชายผู้โด่งดังที่สุดของตระกูล ผู้เผชิญหน้ากับแดรคิวล่าด้วยตัวคนเดียว ในเกม Castlevania ภาคแรก เขาคือภาพจำของนักล่าแวมไพร์กับแส้ในมือและภารกิจชี้เป็นชี้ตาย ต่อจากนั้นตระกูล Belmont ยังคงต่อสู้ไม่หยุดหย่อน ไม่ว่าจะเป็น Richter Belmont ในยุคศตวรรษที่ สิบแปด ผู้เผชิญหน้ากับ Symphony of the Night หรือแม้แต่ Julius Belmont ผู้ที่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ได้สังหารแดรคิวล่าลงอย่างสิ้นซากใน The Demon Castle War ศึกครั้งสุดท้ายที่โลกไม่เคยลืม เป็นเวลามากกว่า หนึ่งพัน ปี ตระกูล Belmont คือกำแพงสุดท้ายของมนุษยชาติ แบกรับทั้งคำสาป ความหวัง และภารกิจที่ไม่มีวันจบสิ้น ทุกครั้งที่แดรคิวล่ากลับมา ชื่อของ Belmont จะกลับมากึกก้องโลกอีกครั้งเช่นกัน นี่คือตำนานของนักล่าแวมไพร์ ตระกูล Belmont สายเลือดนักล่าที่ไม่มีวันตาย